ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ พระเครื่องคู่กายคนดัง วันนี้ผมจะมานำเสนอพระเครื่องของท่านใด ไปรับชมกันได้เลยครับ พระเครื่องของนักมวย สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาไปรับชมพระเครื่องของท่านใดนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ น้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว เจ้าของฉายาราชันฆ่าไม่ตาย ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่มีความเลื่อมใสและศรัทธา ในพระเครื่อง ของขลัง ของขลังประจำกายที่ต้องพกติดตัวไปทุกไฟ ที่ขึ้นชกทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงศึกป้องกันตำแหน่งครั้งล่าสุดด้วย จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ ของขลังของน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว 1. ธงชาติไทย เพราะความเป็นคนไทยอยู่ในสายเลือด น้องโอ๋จะพกธงชาติไทยติดตัวไว้ตลอด โดยจะได้เห็นเขาใช้ธงห่มคลุมบนบ่า เพื่อประกาศศักดานักสู้สายเลือดไทยในทุกไฟที่ขึ้นชกครับ 2. มงคลมวยไทย มงคลนะครับ เป็นเครื่องรางที่ใส่สวมหัวนักมวยเวลาขึ้นชก เพื่อความเป็นสิริมงคลและคุ้มกันอันตราย โดยมงคลของน้องโอ๋ มีภรรยาผู้น่ารักเป็นคนถักให้กับมือ ด้านหน้าของมงคล มีสบงที่ห่อหุ้มขมิ้นปลุกเสกจากพระอาจารย์ที่น้องโอ๋นับถือ โดยเขานั้นนะครับได้เผยว่า สวมมงคลนี้ก่อนขึ้นชกมาแล้วหลายไฟ และชนะทุกไฟเลย 3. ขมิ้นแม่ไม้ น้องโอ๋นะครับ เคยได้รับขมิ้นแม่ไม้ปลูกเสกจากตาทวดที่เคารพนับถือ โดยเป็นขมิ้นปลูกเสกรุ่นสุดท้ายก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไป น้องโอ๋มักจะแบ่งส่วนขมิ้นปลูกเสกนี้ มารับประทานก่อนขึ้นชกตามความเชื่อที่ว่าจะช่วยให้หนังเหนียวไม่เจ็บไม่แตกจากการต่อสู้ 4. หลวงปู่หลุม ภูเงิน น้องโอ๋เคารพและบูชาองค์จำลองหลวงปู่หลุมภูเงิน ที่ได้มาจากวัดถ้ำจันทรคาตอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งปกติเจ้าตัวจะตั้งไว้เหนือหัวเตียง และเมื่อต้องขึ้นชกก็จะอัญเชิญท่านติดตัวไปด้วย เพื่อความเป็นสิริมงคล 5. สร้อยพระ น้องโอ๋จะห้อยสร้อยพระสององค์ติดกายเป็นประจำก็คือ หลวงปู่หลุมภูเงิน และหลวงปู่นาควัดถ้ำจันทรคาต โดยเจ้าตัวเผยว่าห้อยติดตัวมาตลอด 10 ปีแล้ว โดยเป็นพระอาจารย์ที่ตนศรัทธาและนับถือมากๆ และนี่นะครับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเครื่องรางของขลังประจำกาย ราชันฆ่าไม่ตาย น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทย น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยนั้น เดิมมีชื่อทางมวยไทยว่า น้องโอ๋ สิทธิ์อ และน้องโอ๋ไก่ย่างห้าดาว โดยมีชื่อจริงว่า อภิเชษฐ์โคตานนท์ จัดว่าเป็นนักชกมากดีกรีในรุ่นแบนตัมเวท โดยเจ้าตัวนั้นเคยคว้าแชมป์ประเทศไทย จากการเอาชนะคะแนนฟ้ามีชัย FA Group ที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อปี 2005 จากนั้นในปีถัดมา ก็สามารถคว้าแชมป์สนามมวยลุมพินีในรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทมาครองได้อีกด้วย การเอาชนะคะแนนเด่นซีรีส์ 13 เหรียญรีสอร์ทก่อนจะมาเสียตำแหน่งแชมป์ดังกล่าวในปีเดียวกัน น้องโอ๋เมื่อเสียแชมป์ไปแล้ว ก็ชกทำฟอร์มอย่างต่อเนื่อง และก็ได้มีโอกาสชิงแชมป์สนามมวยลุมพินีอีกครั้งในรุ่นซูเปอร์ เฟเธอร์เวท ช่วงเดือนกันยายนปี 2009 แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเจ้าตัวต้องพ่ายแพ้คะแนนให้กับเพชรบุญชู FA Group ไปแบบน่าเสียดาย แต่ในช่วงสิ้นปีนั้นเอง น้องโอก็ได้มีโอกาสล้างตากับเพชรบุญชูอีกครั้ง และในไฟต์นั้นก็กลายเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าตัวอีกด้วยครับ เมื่อน้องโอสามารถเอาชนะ TKO เพชรบุญชูไปได้ ในยกแรกเท่านั้น คว้าแชมป์สนามมวยลุมพินี รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทไปครองได้อย่างงดงาม และในการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรก เจ้าตัวก็สามารถเอาชนะ TKO เพชรบุญชูไปได้อีก น้องโอป้องกันตำแหน่งแชมป์สนามมวยลุมพินี รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทได้อีก2ครั้ง ก่อนจะมาเสียตำแหน่งไปในปี 2010 แต่ในปีถัดมา เจ้าตัวก็สามารถคว้าแชมป์มวยไทยในรูปแบบทัวร์นาเมนต์รายการ มวยไทยมาราธอนโตโยต้าวีโก้มาครองได้เป็นครั้งแรก จากนั้นในช่วงกลางปี 2012 น้องโอก็สามารถคว้าแชมป์ประเทศไทยในรุ่นไลท์เวทมาครองได้อย่างการเอาชนะคะแนนคู่ปรับเก่าเพชรบุญชู FA Group ณ สนามมวยลุมพินี จากนั้นในปีถัดมา เจ้าตัวก็แชมป์สนามมวยลุมพินีในรุ่นเดียวกันได้สำเร็จจากการล้ม สิงห์ดำ เกียรติหมู่เก้าโดยการเอาชนะคะแนนไปได้อีกครั้ง ปี 2014 น้องโอข้ามฟากไปชิงแชมป์เวทีราชดำเนินในรุ่นไลท์เวท โดยโคจรมาพบกับสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า และก็สามารถยำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้อีกครั้ง คว้าแชมป์เวทีราชดำเนินไปครองได้อีกเส้น จากนั้นในปีเดียวกัน เจ้าตัวก็ยังสามารถคว้าแชมป์มวยไทยทัวร์นาเมนต์รายการโตโยต้ามวยไทยมาราธอน ซึ่งนั่นก็เป็นแชมป์สุดท้ายของเจ้าตัวก็จะหยุดขึ้นเวทีในปี 2015 น้องโอนะครับ ห่างหายจากการขึ้นชกมวยไทยไปเกือบ 3 ปี ก่อนจะมาปรากฏตัวอีกครั้งในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ โดยสามารถชนะคะแนนเอกฉันท์ต่อฟาบิโอบินกา นักมวยจากฝรั่งเศสไปได้เป็นการประเดิมในศึกวันแชมเปี้ยนชิพได้อย่างสวยงาม จากนั้นน้องโอ ก็ชกอุ่นเครื่องเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ต่อเมดีซาทูดจากแอลจีเรียไปได้อีกไฟท์ทำให้โอกาสชิงแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นแบนตัมเวทกับฮาน ซือห่าวนักชกจากชาวจีน เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2019 ซึ่งน้องโอก็สามารถชกได้ชัดเจน และหนักแน่นกว่าจนสามารถเอาชนะคะแนนซื่อห่าวได้อย่างเป็นเอกฉันท์ และยังเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นตำนานแชมป์โลกวันมวยไทย มาจนถึงทุกวันนี้ ข้อมูลมีอะไรผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย อันนี้เป็นข้อมูลเก่านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ